Perfect อะค่ะ สุภาพอ่อนโยน perfect
นี่ จบเลยนะคะคำเดียว perfect อะค่ะนี่นะ
Perfect นะคะตายแล้วคุณอยากจะเป็นผู้หญิง perfect บ้างอ่ะเอออ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเชฟกันก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ทราบกันนะคะว่าเขาจะมีนะคะเมนูอาหารอะไรมาให้พวกเราได้ชิมกันบ้างนะคะ
อ่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะเชฟเขมนะคะจาก ซี พี ค่ะ
เชฟแขมคะวันนี้เราจะมีเมนูอะไรบ้างมีกี่เมนูแล้วก็มีอะไรกันบ้าง
วันนี้มีสองเมนูด้วยกันนะคะ เมนูถนัดของ Natthew คืออะไรนะคะสลัดใช่ไหมคะใช่สลัดนะคะ วันนี้สลัดไก่เอ่อซอสญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เอ่ออีกเมนูหนึ่งนะคะก็คือเป็นคานาเป้ไก่ย่างซอสญี่ปุ่น
คานาเป้ไก่ย่างซอสญี่ปุ่นนะคะแล้วก็สลัดไก่ย่างซอสญี่ปุ่น
ค่ะ นี่
นั่นเองนะคะเป็นเมนูถนัดเลย
อ่ะ ใช่แล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่านะคะน้อง Natthew จะพร้อมแล้วแต่ว่าเดี๋ยวให้น้องน้อง Natthew ทำเองเลยไหม
ทำเองเลยไม่พึ่งเชฟด้วยนะฮะ
ล้อเล่นล้อเล่นนะคะล้อเล่นกันก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตถามนะคะสำหรับเชฟกันก่อนนะคะเพราะว่าขึ้นชื่อว่าเป็นเชฟถูกต้องไหมการที่เราจะคัดสรรอาหารการตกแต่งอาหารมีส่วนสำคัญนะคะ วันนี้เนี่ยได้นำนะคะเป็นเมนูอาหารที่เกี่ยวข้องกับ ซี พี นะคะ ซี พี เนี่ยจุดเด่นก็คือจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ไก่นั่นเองใช่ไหมคะวันนี้นำมาเสนอกันสองเมนูด้วยนะคะเมนูแต่ละเมนูเนี่ยเราเป็นคนคิดขึ้นมาเองหรือว่ายังไงคะ
เอ่อเนื่องด้วยเอ่อปกติแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของ ซี พี เนี่ยอร่อยอยู่แล้ว
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราเนี่ยมาเพิ่มเติมให้มันมีสีสันนะคะ หรือว่าเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการให้มันมากขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยอย่างสลัดเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ทานกันอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะทำให้มันดูเก๋ขึ้นมาก็คือเป็นค็อกเทลนะคะจัดแบบ
ค่ะ อ๋อ นี่นะคะ คืออยากจะบอกว่านะคะในทุกเมนูที่เชฟนำมาเนี่ยสามารถที่จะนะคะนำไปทำได้จริงนะคะโดยการใช้ผลิตภัณฑ์ของ ซี พี นะคะก็เลือกที่จะใช้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสามารถที่จะนำไปนะคะเป็นงานเล็กๆก็ได้เนาะนะคะก็แล้วแต่ว่าท่านไหนที่สนใจนะคะเดี๋ยวเรามาพูดถึงส่วนผสมกันนิดนึงนะคะแล้วก็โดยรวมว่ามีอะไรบ้างคะเชฟมีอะไรบ้างเอ่ย
เออหลักก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ ซี พี วันนี้ที่เลือกมาคือเป็นไก่ย่างซอสญี่ปุ่น
เอ๊
ของแมทธิวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอ่อเราเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการด้วยผักต่างๆนะคะ แล้วแต่ใครต้องการที่จะเลือกใช้ผักอะไรตามชอบนะคะเอ่อส่วนคานาเป้เนี่ยพื้นฐานของมันก็คือจะเป็นขนมปังนะคะหรือจะเป็นแครกเกอร์ก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วแต่เราจะเลือกใช้
ค่ะนี่นะคะส่วนผสมเนี่ยมีไม่เยอะนะคะแต่ว่าเชื่อไหมว่าเดี๋ยวพอได้ชิมแล้วเนี่ยอร่อยกันทุกคนนะคะแล้วก็เลือกใช้นะคะผลิตภัณฑ์ของ ซี พี ได้ซึ่ง ซี พี นี้นะคะมีผลิตภัณฑ์เนี่ยให้เลือกกันนะคะหลากหลายเลยก็มีทั้งไก่ย่างซอสญี่ปุ่นนะคะของน้อง Natthew แล้วก็มีไก่ย่างเทริยากินะคะของซานินะคะแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะสามารถที่จะมาเลือกซื้อก่อนได้วันนี้ซื้อผลิตภัณฑ์ครบสองร้อยห้าสิบบาทได้ถ่ายรูปกันด้วย
เป็น meet and greet
ยังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้ซื้อเลยจะถ่ายรูปได้ไหมอ่ะ
อืม
ต้อง
โอ้ตายแล้วไม่มีข้อยกเว้นด้วยนะ
ไม่เว้น ไม่เว้น
ไม่เว้นนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมแฟนคลับบอกว่าน้อง Natthew ใจดี เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนมีเมตตา ใช่ไหม
ใช่
อ่าแต่ว่าแต่ต้องซื้อด้วยอ๋อคนละส่วนกัน
แต่ก็คนละส่วนกัน ก็ยังยืนยันว่าต้องซื้อด้วย
อ๋อต้องยังซื้ออยู่นะคะ งั้นเดี๋ยวถามเชฟนิดนึงได้ไหมคะ เพราะว่ามีโอกาสได้ร่วมงานกับน้อง Natthew เนี่ยค่อนข้างบ่อย ใช่ไหมคะ บ่อยไหมครั้งที่สองแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะฝีมือของน้องเนี่ย สูสีไหมพอที่จะแบบว่าเปลี่ยนได้ไหมคะมาประกอบอาหารให้เรา
เก่งมาก
เก่ง
สามารถดูแล้วเดี๋ยวทำได้เลย
อ๋อจริงเหรอคะดูแล้วทำได้เลย
แต่กินได้หรือเปล่า
อันนั้นก็ค่อยว่ากันไปนะคะค่อยว่ากันไป
คือทำได้แต่ว่าจะทานได้หรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่ง
เออถูกต้องนะคะอ่านมีคำถามอะไรอีกไหมคุกกี้
อ่าเอาซิ คำถามไม่มีแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวให้แบบว่า
ไม่มีแล้วอ่ะเดี๋ยวให้เริ่มทำเลยดีกว่า
จะคันมือคันไม้แล้วนะคะสำหรับคุณ
อ๋อ
Natthew
อ่ะได้ค่ะงั้นเดี๋ยวให้เชฟนะคะแล้วก็น้อง
อ่ะ
Natthew นะคะ ร่วมกันละกันอ่ะมาเลยนะคะ
ตอนนี้ทำคานาเป้นะคะอย่างที่บอกว่าพื้นฐานก็คือเป็นขนมปังหรือว่าเป็นแครกเกอร์นั่นเองนะคะ
ค่ะทำเต้ก่อน ใช่
ขาดไม่ได้คือไก่
ไก่ย่างซอสญี่ปุ่นนะคะ
เข้าเวฟนะคะ
เข้าเวฟนานไหมคะ
ไม่นานนะคะเขาบอกอ่า
ประมาณสามนาทีเท่านั้นนะคะ
ใช่นะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของ ซี พี นะคะสามารถที่จะไปเวฟก็ได้ไปทอดก็ได้นะคะ
ค่ะ
อร่อยอย่างแน่นอน เพราะว่าเขามีให้เลือกกันนะคะค่อนข้างหลากหลายเลยบริเวณด้านนู้นมีอะไรบ้างคะคุกกี้
ด้านนี้ก็มีนะคะในส่วนของไก่อบบาร์บีคิวนะคะไก่ทอดคาราเกะนะคะหรือว่าเป็นไก่ห่อสลัดอันนี้ชอบมาก
ค่ะ ใช่ นี่
นะคะหรือว่าจะเป็นสูตรใหม่ล่าสุดเลยนะคะที่บอกไปว่าก็จะเป็นรสชาติของคนไทยนิดนึงนะคะกับไก่ย่างพร้อมน้ำจิ้มแจ่วตา
ค่ะ
ซี พี ค่ะ
ใช่แล้วนะคะเธอมาด้านนี้นะคะ ตอนนี้น้อง Natthew นะคะกำลังช่วยเชฟนะคะ อันนี้อันนี้คือจริงจังแล้วใช่ไหมเราเราทำกันละ เราใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวให้คุกกี้พูดคุยกับน้องด้วยนะคะ ดูซิว่าเขาทำอะไรบ้าง
เป็นคนปกติเป็นคนชอบทำอาหารไหมคะคุณ Natthew
ปกติแล้วชอบไหมคะ
ก็ก็อยากใช้คำว่าอยากทำเป็นให้อร่อยดีกว่าไม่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 ค่อยได้มีโอกาส
ไปไม่เป็นเลยนะคะ
อยากทำอยากทำ
อยากทำแล้วก็อยากทำให้อร่อยด้วย
ใช่นะคะ
นะคะ
แต่ว่าไม่ใช่เรื่องยากนะคะ เพราะว่าณวันนี้เนี่ยน้อง Natthew นะคะมาถึงจุดที่เขาบอกว่าชอบที่สุดแล้วก็คือการที่นะคะได้เป็นน้อง
ค่ะ
Natthew เอ เอฟ ห้า นะคะความสามารถเนี่ยเราเห็นกันแล้วนะคะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องวันนี้ถ้าอยากจะนะคะทำอาหารให้อร่อยอันนี้ก็ไม่ยากเช่นเดียวกันนะคะทำได้นะคะแฟนคลับหลังจากที่ได้ทานมาแล้วเป็นไงบ้างคะอร่อยไหมอร่อยไหม
ค่ะ อร่อยมากตลอดอ่ะพี่ฟ้า
เนี่ย
เขารักของเขาเขาก็ต้องอร่อยสิคุณ
ไม่ อร่อยอ่ะแต่กลับบ้านไปไม่รู้ยังไงนะบอกเขาบอกมาไม่ไม่ได้พูดเอง
อ่ะ จริงเหรอ
เออ
ดูหน้าพี่เขาดิ
ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยที่อร่อยอยู่แล้วเนี่ยเพราะว่าไก่ย่างเขาอร่อยอยู่แล้วครับผม
อ๋อเย้โอ้โห
โอ้โห
เป็นไง
นะส่งเป็นพรีเซนเตอร์จริงๆ นี่นี่เดี๋ยวขอหยอดนิดหยอดนิดอะไรประมาณนี้นะ
คิดดูกลัวถ่ายรูปฟรียังไม่ให้เลยอ่ะต้องซื้อของก่อน
เออ
แต่ว่าซื้อได้อยู่แล้วเนี่ยเพราะว่าราคาเนี่ยไม่แพงด้วยนะคะราคาไม่แพงสามารถที่จะซื้อได้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
นี่
ขอต่อได้ไหมอ่ะพี่ฟ้าสมมุติว่าเราสองคนใช่ไหมก็ซื้อคนละสองร้อยห้าสิบก็เป็นสองร้อยห้าสิบสองคนแล้วก็ถ่ายรูปคู่กัน
ว่า ค่ะ เออ เดี๋ยวต้องถามเขาแล้ว นี่ค่ะ
เดี๋ยวหันมาบอกไม่ได้อีกนะคะ ตอนนี้ก็เป็นการจัดวางคานาเบ้นะคะ วิธีการทำก็ให้พอดีพอดีกับเจ้าตัวขนมปังหรือว่าแครกเกอร์นั่นเองนะคะ
อ๋อ ใช่นะคะก็ใช้ผักสีเขียวนะคะซึ่งผักแต่ละสีเนี่ยมีประโยชน์แตกต่างกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าสามารถจะเลือกทำได้นี่ก็เป็นผักนะคะที่นำมาประกอบนะคะ
ชอบมะเขือเทศก็ใส่มะเขือเทศเข้าไปนะคะ
ใช
ชอบแคร่ อทก็ใส่แครอทเข้าไปนะคะมะเขือเทศก็ดีกับผิวพรรณของเรานะคะ
อืม ถูก
แครอทก็ด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับต้านอนุมูลอิสระนั่นเองนะคะ
เป็นไงคะน้อง Natthew เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย มีใครนี่คุณ
ขยับแค่ปลาย
อ๋อเหรออยากแค่ปลายนิ้วเองนะคะ
อ๋อ ตกใจนึกว่าเหนื่อยนึกว่านี่แฟนคลับรอซับเหงื่อกันอยู่เลยนะคะ นี่
นี
อันนี้ที่ใส่ไปเป็นอะไรคะเชฟ
่ป๊าบ
เป็นมายองเนสค่ะ
มายองเนสนะคะ
มายองเนสนะคะ
ก็แล้วแต่ความชอบด้วยหรือเปล่าคะเชฟคะ
อ๋อ
ถ้าเกิดเป็นอย่างอี้อ่ะพี่ฟ้าก็จะแบบว่าใส่เยอะมากแทบท่วมอะไรอย่างนี้เลย
เหรอ ไม่
แทบท่วมชอบมากนะคะ
นี่ค่ะ ต่อด้วยนะคะ
ไก่นะคะหลังจากที่เวฟแล้ว
อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเราเลย
อืม เรียบร้อยแล้วนะคะสามนาที จะบอกว่าทำง่ายๆนะเหมือนแบบของรับประทานเล่นๆไว้รับรองแขกก็ได้เนาะ
ค่ะ ใช่
เหมือนเป็นค็อกเทลบาร์อะไรแบบนี้นะคะทานเล่นๆนะคะประมาณสิบชิ้นอิ่มอะไรอย่างนี้
มาละ โอ้โห เบามากเลยนะ เบามาก
เบาๆแหม
มันเป็นค็อกเทลไม่ใช่เหรอ
ฮะเหรอ
อุ้ย โอ้โห แฟนคลับตกใจเลยนะคะ
ทำไมอะ
อ่าเรียบร้อยนะคะ
อ่า
อันนี้รายการแรกนะคะอ่ะขอจับมือให้หน่อยแล้
ค่ะ เย้
ว
ไม่เหนื่อยนะขยับปลายนิ้ว
เหงื่อ เหงื่อแตกเลยค่ะน่าสงสารเนาะ
มีคน เราหรือเขาคะพี่
ล้อเล่น ต่อเลยนะคะ